คำถามข้อต่อไปค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมว่าเรื่องใกล้ตัวค่ะอาจารย์ครับภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าอะไรคะแถมเรื่องไกลตัวให้ด้วย
ได้ครับเรื่องนะฮะ story ใกล้ near ตัว
near ตัว body
body story near body
โอเค
โอเค จบนะฮะคำถามต่อไปนะอ๋อ
จบนะแล้วเรื่องไกลตัวล่ะคะ
story far body นะฮะ
<laughs> พอแล้วนะ
ผมชอบแซวนะฮะ เพราะว่ามันตลกนะฮะ ถ้าคุณไม่ขำนะฮะ หรือขำไม่ออกนะฮะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง เพราะว่ามุกของอดัมเป็นอย่างนี้นะฮะขอโทษนะฮะ
ใช่ค่ะดิฉันเริ่มจะ get แล้วค่ะช่วงหลังๆเริ่มขำแล้ว
<laughs> มุกของอดัมจำกัดนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวอดัมพยายามตอบให้มันถูกต้องนะฮะ ก็ถ้าเป็นเอาเป็นใกล้ตัวก่อนนะฮะใกล้ตัวนะครับจะบอกว่า
ค่ะ
close to home ก็ได้นะครับ It feels close to home ก็คือใกล้บ้านนะฮะ แต่ว่ามันใช้ในความหมายว่ามันเกี่ยวข้องกับเรานะฮะ
อืม
มันส่งผลต่อชีวิตของเราได้นะฮะก็จะเป็น
ค่ะ
it has to do with แล้วก็บอกนะฮะ ก็จะเป็นมันเกี่ยวข้องกับนะครับ แต่ถ้าเป็น I have to do with อะไรอะไรเงี้ยก็จะเป็น I have to do with you have to do with แต่ถ้าเป็น
ค่ะ
it he she it เนี่ยก็จะเป็น has to do with นะฮะ
อืม
ถ้าบอกว่า it has something to do with you มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณนะฮะ It has something to do with you หรือมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณนะฮะ ก็จะเป็น it has nothing to do with you นะฮะก็จะเหมือนไกลตัวนะครับ
อือหือ
It has nothing
ค่ะเป็นเรื่องไกลตัว
ใช่เป็น it has nothing to do with me หรือถ้าเป็นเรื่องไกลตัวที่ประเทศไทยก็เป็น it has nothing to do with Thailand มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทย มันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ
ค่ะ
It's distant นะก็ได้มันห่างนะ it's distant นะฮะ
อืม
It's something that is inapplicable to Thailand ซึ่งคำว่า apply แปลว่าประยุกต์ใช้นะครับ apply ถ้าเป็น applicable ซึ่งประยุกต์ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรานะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้า inapplicable ก็จะเป็นมันใช้ไม่ได้ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรานะครับ มันประยุกต์ใช้กับ
อืม
สมมติประเทศไทยไม่ได้ It's inapplicable to Thailand. It's inapplicable to me. It's inapplicable to us ได้หมดนะครับ
อืม
หรือจะใช้คำว่า relevant นะฮะ
ค่ะ
ที่แปลตรงตัวว่าเข้าเรื่องนะฮะ เข้าเรื่อง มันเข้าเรื่องของฉันนะฮะ หรือมันเกี่ยวข้องกับฉันก็คือ it's relevant to me หรือตรงกันข้ามก็คือ it's irrelevant นะฮะ it's irrelevant ไม่เข้าเรื่องนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับฉันนะฮะ It's irrelevant to me หรือ it's relevant to me ดังนั้นเราก็แปลตรงตัวไม่ค่อยได้นะครับ เราใช้คำว่า
ค่ะ
close to home พอได้นะครับ แต่ว่า ไกลตัว it's distant ก็พอได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่
ถ้าบอกว่าอย่างนี้นะคะบอกว่า it's close to me หรือว่า it's far from me
อันนี้ไม่เข้าใจนะฮะก็อันนี้คือพูดถึงระยะทางอย่างเดียวนะฮะแต่ถ้าพูดถึงความรู้สึกนะฮะว่ามันเกี่ยวข้องกับฉันนะฮะหรือไม่ก็ต้องเป็น
ไม่เข้าใจเลย ค่ะ
applicable inapplicable relevant irrelevant แล้วก็ it has something to do with me หรือ it has nothing to do with me อย่างนี้นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะถึงแม้จะไม่สามารถแปลได้ในแบบไทยๆเป๊ะๆนะคะแต่ว่าอาจารย์อดัมก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าถ้าต้องการที่จะสื่อถึงทั้งเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เรื่องไกลตัวพูดภาษาอังกฤษอย่างไรให้สามารถสื่อสารได้เข้าใจและก็ชัดเจนตรงประเด็นมากที่สุดค่ะคำถามข้อต่อไปเป็นคำถามจากคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะที่เขียนมาถามอาจารย์อดัมที่ซึ่งจะเป็นคำถามซ้อนคำถามซ้อนคำถามแล้วก็ซ้อนคำถามนะคะ
สี่คำถามด้วยกัน
เพราะจะมีทั้งหมด 4 คำที่อยู่ใน
Yes.
คำถามเดียวกันค่ะก็คุ้มค่าเลยนะคะอยากจะทราบค่ะว่าถ้าต้องการจะบอกลูกชายนะคะว่ารีบตักกินข้าวเร็วๆหน่อยอย่ามัวโอ้เอและคำว่าทะเลนและหมั่นเคี้ยวและชื่นใจค่ะไว้พูดกับลูกชายนะคะน่ารักมาก
โอเค โอเค ถ้าเป็นรีบตักข้าวก็จะเป็น hurry and scoop the